ฮัลโหลสวัสดีทุกคน Atompakon นะฮะ คลิปนี้เป็นคลิป ASMR เพราะงั้นเราแนะนำให้ทุกคนใส่หูฟัง และในวันนี้เราจะมาปลูกต้นไม้กัน และนี่คืออยู่บ้านปลูกต้นไม้ ASMR เวอร์ชันขึ้นไตเติลแบบเสียงเบาๆ ในช่วงเนี้ยก็เราก็ไม่ได้ไปไหนใช่ไหมทุกคนต้องอยู่แต่ในบ้าน สังเกต background ข้างหลังคือมีแต่ต้นไม้เว้ย ช่วยเราด้วย เราไม่สามารถหยุดสั่งต้นไม้ได้ และมันจะมาอีกเรื่อยๆ วันนี้เราได้ hobby มา เราได้ชุดปลูกผักสวนครัวมาเว้ย มันเป็นชุดปลูกพืชสวนครัวแบบกระถางเล็กๆ อยู่ในบ้าน มีเมล็ดพันธุ์ อันนี้เป็นดินปลูกคิดว่านะ กระถาง กาบมะพร้าว เมล็ดพันธุ์ที่เราได้วันเนี้ยก็มีอยู่สองอัน ก็คือ เป็นเมล็ดพริกขี้หนูกับเมล็ดใบกะเพรา เอาไว้ทำกับข้าว เอาไว้แบบเพลินๆ อยู่บ้านรดน้ำต้นไม้แล้วค่อยเด็ดมาทำกับข้าว อะไรแบบนั้น เรามีกระถางที่มันสวยกว่าของเขา นี่คือเสียงกระถางดินเผา จะเริ่มปลูกได้ยัง วิธีการปลูกผักสวนครัวด้วยเมล็ดพันธุ์เบื้องต้น หนึ่ง นำเมล็ดพันธุ์ที่ต้องการปลูก แช่น้ำอุณหภูมิปกติหนึ่งคืน ไอ้สัสทำไมไม่บอกกูก่อนนะ กูต้องแช่ก่อนหนึ่งคืน ทำไงดีอะ ไม่ได้เตรียมตัวมาเลยเนี่ย ปลูกไปเลยแล้วกันเนาะ มันมีอยู่สองชุด ถ้ามันไม่ขึ้นก็เดี๋ยวเอาอีกชุดหนึ่ง โอเค คือตอนเนี้ยอากาศร้อนมากใช่ไหม ขออนุญาตชงกาแฟกินเอง เพราะว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปร้านกาแฟเลยเลยอะคิดถึงร้านกาแฟมากในช่วงเนี้ย อันนี้เป็นกาแฟแบบ เพรส เป็นกาแฟบดที่เอามาเพรส ตัวกากของมันเนี่ย เราก็เอามาผสมต้นไม้ ปลูกต้นไม้ได้อีก นี่ ดูดี ฟังนะทุกคนตรงนี้มันจะเสียงฟินมาก ใส่น้ำแข็งอ่ะ มันไม่แตกอ่ะ ดีมากเลย เอาละ มาสักที อันดับแรกต้องใส่ดินช่วงเนี้ยคนต้องอยู่แต่ในบ้านใช่ไหม วงการต้นไม้ในบ้านคือคึกคักมากเลยเว้ย คือทุกคนมองหาต้นไม้ขายดิบขายดีกันมากเลย ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ทุกๆเย็นก็จะคอย ซี เอฟ ร้านต้นไม้ ข้างหลังนี่คือยังไม่หมดนะจ๊ะ ยังรอมาส่งอยู่อีกประมาณหนึ่งโหล ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเหงาหรือว่าว่างหรืออะไรคือมันเป็นสิ่งเดียวในบ้านที่มันยอมให้มันแบบ ให้มันรกได้อะ อันนี้เราเทดินปลูกใส่ลงไปก่อน เขาบอกให้ใส่ใส่เกือบเต็ม โอเค อันนี้เป็นกากกาแฟที่เรา บดกาแฟไว้ ที่แบบกินเสร็จแล้วมันก็จะเป็นเม็ดๆหยาบๆอย่างเงี้ยเอาไปผสมกับดินปลูก มันดีเขาบอกว่ามันดี เขาบอกมาว่ามันดี แล้วต้นกระเพรา ของเราก็จะงอกขึ้นมากลายเป็นต้นกาแฟ ใช่ไหมไม่ใช่ดิ <laughs> ต่อไปก็คือต้องรดน้ำใช่ไหม รู้สึกเย็นไหมทุกคน ให้นึกสภาพว่าอยู่ในงานสงกรานต์ละกันที่ไม่ได้จัด รดน้ำพอให้ชุ่มพอประมาณเนาะ ให้บ้านของเขาเนี่ยมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแล้วก็ขุดหลุมสักหนึ่งเซน กับกับเก็บเก็บ กะเพรากันละกัน หยอดเมล็ดลงหลุม สามถึงห้า เมล็ด สามถึงห้า เองเหรอ ในนี้มันเยอะมากเลยนะ โหนี่เยอะมากเลยอะ สามถึงห้า นี่คือ จึงเดียวเองนะ นี่คือได้ทั้งสวนเลยนะเว้ย แบ่งเอานิดนึงแล้วกัน เอาลงไปเลยหนึ่งกรัม ถ้าไม่งอกนี่ก็คือไม่รู้จะ ว่ายังไงละ กะเพราของเราก็จะ อู้ฟู่ เอาดินโปะอีกรอบหนึ่งบางๆ อันนี้มันเป็นผักสวนครัว ควรจะให้เขาอยู่ข้างนอกบ้านเนาะ เพราะว่าถ้าอยู่ในบ้านเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยมี น่าจะยังไม่แข็งแรงพอที่จะแบบว่าเติบโต เดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกไว้ที่นอกระเบียงดีกว่าเนาะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นคอยดู แล้วเดี๋ยวถ้า มีอัปเดตก็จะมาบอกกัน เอาอีกต้นนึงดีกว่า <laughs> ต้นพริกขี้หนู เพราะว่า คนส่วนใหญ่ที่เป็น introvert แบบเราอะเราคือเราเป็น introvert ด้วยจะแบบชอบอยู่บ้านชอบรดน้ำต้นไม้ชอบปลูกต้นไม้ชอบทำงาน ประดิษฐ์กระจุกกระจิกอ่านหนังสืออะไรเงี้ย เมื่อก่อนเนาะเราก็แบบ ฉันไม่เห็นจะชอบอะไรพวกนั้นเลย <laughs> ฉันรู้ว่าฉันเป็น introvert แต่ฉันไม่เห็นจะชอบอะไรพวกนั้นเลยพอได้ใช้เวลาอยู่ตัวเองมากขึ้นเนี่ย ปรากฏว่าทำไมรู้ไหมปรากฏว่ากิจกรรมพวกนั้นน่ะเป็นกิจกรรมที่เติมไฟเติมพลังให้เราทั้งหมดเลยเว้ย อาจจะไม่เกี่ยวด้วยความที่เป็น introvert extrovert อะไรอาจจะเป็นที่ความชอบส่วนตัวเพราะว่าเราก็คือ เรามาจากต่างจังหวัดใช่ไหม มาจากต่างจังหวัดแล้วทีเนี้ยมันก็ใกล้ธรรมชาติมากๆใกล้มากๆเพราะว่าบ้านฉันก็คืออยู่กลางทุ่งนาด้วยความที่ใกล้ธรรมชาติมากๆแล้วเนี่ยอะไรก็ตามที่ความเป็นต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย มันก็เลยจะแบบฮิวได้ง่ายใช่ไหม แต่ในความกรุงเทพอ่ะ มันไม่ค่อยมีสีเขียวให้เราได้ซึมซับเท่าไหร่เว้ย พอเล็กเราเราได้กลับมานั่งทำอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ รู้สึกเซฟอะ รู้สึกผ่อนคลายอะ ลองดูนะแก ไม่จำเป็นต้องเป็น introvert เป็น extrovert หรอก ทุกคนแหละเพราะว่าทำไมเพราะว่ามนุษย์แม่งแบบ นะเข้าจิตวิทยาละ เพราะว่ามนุษย์ความมนุษย์ความ ลิงอ่ะมันอยู่กับต้นไม้มาก่อนหลายล้านปีมาแล้วเว้ย มันทำให้ถูกบันทึกในสมองว่า สิ่งที่เหมือนธรรมชาติโต๊ะไม้ใบไม้หิน earth tone มันจะทำให้สภาพจิตใจเรารู้สึก relax มากขึ้นนะถ้าใครอยากจะแต่งบ้านหรือใครอยากจะแบบอะไรก็ตามที่อยากจะ relax relax แนวแนวนี้เอ้า เข้าสาระเฉย ปลูกต้นพริกกันจ้ะเพื่อน เม็ดพริกเหมือนเป็นเม็ดเหมือนที่เรากินในแบบ ในส้มตำในก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนั้นเลยอ่ะ <laughs> เอาละ เรารออีกหน่อยเราก็จะได้กินของแซ่บๆเพราะนี่คือพริกขี้หนู นี่เราได้สองต้นแล้ว ทีเนี้ย เราก็ทำได้แค่รอเพราะว่าการปลูกต้นไม้มันต้องรอมันต้องดูแลแบบใจเย็นๆมากๆจะมาเร่งจะมาอะไรเงี้ย ไม่ได้เนาะ อืม ทำไงต่ออ่ะ <laughs> ต้องรอต่อไปใช่ไหมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรารีวิวต้นไม้ ในบ้านที่เรา ไปสอยมาแล้วก็มีต้นไหนบ้างที่แบบ ชื่นชอบแล้วกันเป็นรีวิว คร่าวๆนะ เหล่านี้เป็นต้นไม้ favorite แต่ไม่ได้แปลว่าต้นอื่นเราไม่ได้รักนะเราก็รักเหมือนกันแต่ว่าเหล่านี้ก็คือชอบที่สุดอันนี้คือว่านงาช้างเว้ย เราตั้งชื่อเขาว่าน้องโด คือต้นเนี่ยเป็นต้นแรกที่เราเริ่มซื้อเราเริ่มซื้อมาปลูกที่บ้านน้องโด ตอนแรกอะยังไม่มีน้องโดเขายังไม่ได้งอกแง่งอันนี้ขึ้นมาเว้ยจนตอนนี้เขางอกเพื่อนเขาโดขึ้นมาอีกอันนึงแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยกูไปรอดว่ะงั้นเดี๋ยวซื้อมาอีกหน่อยดีกว่า แล้วเราก็เลยเริ่มเริ่มเริ่มซื้อต่อเรื่อยๆเริ่มแบบเริ่มเพิ่มมาเรื่อยๆอันนี้เป็นต้นบอนไซจิ๋วที่เรารู้สึกว่ามันน่ารักดีจริงๆอ่ะเราไม่ได้แบบว่าเป็นสายบอนไซเท่าไหร่เพราะแบบไม่ใช่ทางเนี้ยแต่ว่าต้นนี้ซื้อมาเพราะรู้สึกว่าน่ารักแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันตั้งตรงไหนของบ้านก็น่ารักดีซื้อมาจาก ไอ จี จำร้านไม่ได้แล้ว อันนี้เราซื้อมาจากร้านใครอ่ะมาคอมเมนต์ยืนยันตัวตนได้เลยนะเพราะเราจำไม่ได้แล้วอะ ต้นนี้เป็นต้นที่เป็นลูกชายที่โปรดปรานที่สุดเป็นต้นเลเวลกลางๆหน่อยหนึ่ง นี่กูก็จะยื่นไปอย่างนี้เลยเหรออันนี้เรียกยางอินเดียดำยางดำอินเดียเป็นต้นยางแต่เป็นสีเข้มๆดำๆเขาหล่อมากเว้ย เป็นต้นที่ดูฮิปสเตอร์มากเป็นต้นที่ดูมินิมอลมากและเขาหล่อมากแล้วใบเป็นมันๆน่ะเนี่ย ด้วยความที่ซื้อมายังหากระถางที่มันเข้ากับความสวยงามของน้องไม่ได้ก็เลยยังยังหาไม่ได้เพราะว่าประณีตในการเลือกกระถางมากยังหาไม่ได้สักที ใครมีร้านกระถางสวยๆแปะมาได้เลยนะเราพร้อมจ่าย <laughs> กอด ต้นไม้เต็มห้องมากแล้วตอนนี้คือให้แม่ส่งต้นไม้มาเพิ่มจากต่างจังหวัดเพราะตอนนี้คนหาซื้อเยอะใช่ไหมแล้วราคามันก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆฉันก็แบบวอดวอดวอด แม่จ๋า ส่งมาให้หน่อย ได้ยินมาว่าถ้าอยากให้ต้นไม้มันแบบ happy มีความสุขอะ เราต้องร้องเพลงให้มัน คลิปนี้อาจจะฟังดูแปลกไปนิดหนึ่ง mood tone อาจจะแบบ chill ลงนิดหนึ่ง ถ้าชอบไม่ชอบยังไง คอมเมนต์มาบอกกัน กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วย เราเจอกันใหม่ See you later. Bye.